เริ่มประกาศชื่อจาก ท่านที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะคะ และวันนี้นะคะ
รองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะ พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ถ้วยเกียรติยศนะคะ
ใช่ค่ะ
รางวัลรองอันดับสอง ในการประกวดร้องเพลงสิงห์รังสรรค์ประชันเพลงวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะ ตำบลนิคมสร้างตนเองค่ะ อำเภอเมืองลพบุรีนะคะ
หมู่สามค่ะ อำเภอเมืองลพบุรีค่ะ คุณอานนท์ ท่อนชาตินะคะ ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะ
และต่อจากนี้นะคะ ขอเชิญทั้งอำเภอพัฒนานิคมและชัยบาดาล
ชัยบาดาลค่ะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
ขึ้นมาพร้อมกันบนเวที
นักร้องสองท่านที่เหลือนะคะ ขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ พัฒนานิคมกับชัยบาดาลค่ะ อยู่ไหนเอ่ย พัฒนานิคมมาแล้วนะคะ น้องอานนท์ยืนรอก่อนนะคะ อ่า สองท่านนี้ค่ะ
เราไปใกล้ๆเราไปใกล้ๆก่อนไหมเราไปใกล้ๆก่อนไหมคะ
รางวัลที่จะประกาศนี้นะคะ
เราไปใกล้ๆหน่อยค่ะ
ขอสัมผัสหน่อยนะ
เราต้องถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วล่ะ
จะเอาคนซ้ายหรือคนขวาท่านรองผู้ว่าดีคะ
ใน เดี๋ยวเลือกก่อน
หัวใจจะวายใช่ไหมคะ
ผู้ที่เราจะประกาศชื่อต่อไปนี้นะคะ เป็นอำเภอที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดในครั้งนี้นะคะก็
ใช่ค่ะ ซึ่งรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ จะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่
อำเภอพัฒนานิคมค่ะ
อำเภอพัฒนานิคมค่ะ คุณสุรชัยหาทางลานนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลมะนาวหวานค่ะอำเภอพัฒนานิคมค่ะ
ไปยืนถ่าย
รับถ้วยรางวัลและเงินเกียรติยศนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่อำเภอชัยบาดาลค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุณสมชายทับหินนะคะ
ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม เดี๋ยวก่อนนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้เงินรางวัล เจ็ดพันบาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตท่านลงจากเวทีก่อนนะคะ ขอ ขอให้ท่านมอบรางวัลก่อนค่ะ ขออนุญาตนะคะ
รางวัลชนะเลิศรับถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าก่อนท่านรองผู้ว่าก่อนค่ะ
ขออนุญาตมอบถ้วยรางวัลก่อนค่ะ เอา ขออนุญาตก่อนนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับอำเภอพัฒนานิคมด้วยนะคะ
ขออนุญาต ขออนุญาตทุกท่านลงจากเวทีก่อนนะคะ ขอ ขออนุญาตนะคะ
ได้นำเงินหมื่นกลับไปสู่อำเภอพัฒนานิคมนะคะ
ยังไงดี ยังไงดีคะ
ค่ะและขอเชิญท่านรองผู้ว่านะคะ
มอบรางวัลให้แก่
มอบถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศรอง
และรองชนะเลิศนะคะ
ชนะเลิศอันดับอันดับหนึ่งนะคะ
ได้แก่ รองชนะเลิศก็เป็นของชัยบาดาลนะคะคุณสมชายถ้ำหิน
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตให้
เดี๋ยวรอให้พัฒนานิคมถ่ายภาพก่อนนะคะ
ขออนุญาตให้นักร้องนะคะ ผู้ชนะเลิศและรองถ่ายรูปร่วมกันก่อนค่ะ ขออนุญาตกองเชียร์
ขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านด้วยค่ะพัฒนานิคมนะคะ
กองเชียร์พักผ่อนข้างล่างก่อนนะคะ กองเชิญ
ขอเวทีสักครู่ค่ะ
อำเภอเมืองเชิญค่ะ
ท่านรองผู้ว่าอย่าเพิ่งลงนะคะ
ขอเชิญนักร้องที่ชนะเลิศนะคะ
อำเภอชัยบาดาลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ รับเงินรางวัล
ขอเชิญนักร้อง
เจ็ดพันบาทค่ะพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ
นักร้องครับนักร้อง ถ่ายรูปร่วมกันก่อนครับ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ อำเภอชัยบาดาล เชิญรับรางวัลจากรองผู้ว่าค่ะ ถ้วยรางวัลพร้อม ถ้วย ถ้วยเกียรติยศพร้อมรางวัลเงินสดค่ะ
เชิญด้านหน้าค่ะ
ขอเชิญกองเชียร์พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ เชิญกองเชียร์แดนเซอร์พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ
กองเชียร์พัฒนานิคมลงก่อนก็ได้นะคะ เราขอให้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ บนเวทีค่ะ
ขอเชิญผู้ชนะเลิศ รองชนะเลิศถ่ายรูปร่วมกันกับท่านผู้ว่าราชการ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านในอำเภอก็เชิญด้วยนะคะ อำเภอชัยบาดาลค่ะ ตอนนี้ชัยบาดาลจะขึ้นมาถ่ายภาพนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นะ เอาน้อง อำเภอ อำเภอเมือง
ค่ะบนเวทีนะคะขอให้คงเหลือไว้แต่ท่านรองผู้ว่านะคะ
ขอเชิญ
ผู้ได้รับรางวัลนะคะ ถ้วยรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมนะคะ ยังอยู่บนเวทีนะคะ ส่วนกองเชียร์ขอเชิญรอข้างล่างค่ะ นักร้องทั้งสามท่านนะคะ นักร้องแดนเซอร์กับกองเชียร์กลับไปหรือยังคะ อำเภอเมืองน่าจะอยู่นะคะ แล้วขอเชิญท่านปลัดจังหวัดค่ะ ท่านหัวหน้าส่วน
ในอำเภอทุกอำเภอนะคะที่ยังอยู่
ที่ยังอยู่นะคะ ที่ยังไม่กลับบ้านนะคะ และในอำเภอทุกอำเภอด้วยค่ะ เชิญเป็นสักขีพยานถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ในช็อตสุดท้ายของคืนนี้ค่ะ ค่ะซึ่งวันนี้ท่านปรัชญาเปปะตังนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล แล้วก็ อยู่จนถึงปิดช่วงสุดท้ายของการจัดการประกวด ร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะคะ
ภายใต้ชื่องานสิงห์รังสรรค์ประชันเพลงวังนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพี่อ้อม
สิงห์รังสรรค์ประชันเพลงวังนะคะ ใช่ค่ะ
เรา ทั้งหมด
เราทุกคนนะคะขอขอบพระคุณ
ก็คงต้อง อำลาทุกท่านไปนะคะ
ท่านชมที่ติดตามชมทาง Facebook นะคะ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ของ Facebook Page ของที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน
ขอบคุณ ขอบคุณห้องเสื้อ
และขอบคุณผู้สนับสนุนเสื้อผ้าชุดแต่งกายของพิธีกรและกรรมการในการตัดสินนะคะห้องเสื้อทอมแอนยุค่ะ
ทอมกับยุนะคะทอมกับยุ
เวดดิ้งเซ็นเตอร์นะคะ บริเวณหน้าวังนารายณ์นี่เองนะคะ
พวกเราทั้งหมดก็คงต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆอำเภอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ